การเดินทางสู่โลกกว้างได้เริ่มต้นณบัดนี้ 24 เมษายน 2568 ปาฏิหาริย์ได้เริ่มต้นกับเบลล่าอีกแล้ว Go to ตลิ่งชัน ไม่ว่าเบลล่าจะเดินทางไปไหน ความสุขอีกอย่างหนึ่งของเบลล่าคือการเซลฟี่นั่นเองค่ะ เก็บทุกช็อตแม้นบนรถไฟฟ้า และแล้วเบลล่าก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย และนี่คือพี่ตานะคะ พี่สาวที่ใจดีที่มารับเบลล่าที่สถานีตลิ่งชันค่ะทุกท่าน แล้วก็เบลล่าก็มาที่ศูนย์การเรียนรู้หรือว่าบ้านของพี่บุตรนั่นเองค่ะ เราต้องเดินผ่านริมคลองนะคะ ทุกท่านคะดูสิคะบรรยากาศดีดีมากๆ
ถึงแล้วนะคะอาโทมี่ตลิ่งชันค่ะ เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะ วันพฤหัสแล้วก็ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ จนถึงเที่ยงนะคะ เชิญทุกท่านได้เลยนะคะอาโทมี่ตลิ่งชัน 168 BSR ค่ะ ศูนย์ของพี่บุตรนะคะ เชิญค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านมหาเศรษฐีว่าที่อิมพีเรียนบุษรินพานุรัตน์ค่ะ
ถึงแล้วนะคะศูนย์การเรียนรู้ตลิ่งชัน 168 BSR โอ้โห ดูบรรยากาศนะคะ ริมคลองนะคะลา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 
นี่คือความสุขในแบบฉบับของเบลล่ามักจะมองเห็นความสุขที่อยู่ใกล้ตัวของตัวเองเสมอค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ เสมือนหนึ่งว่าเราได้มาพักผ่อน relax ตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของเบลล่าเนาะวันที่ 24 เมษายน 2500 นะคะ 68 เบลล่าได้ถือโอกาสมาที่บ้านพี่บุตรค่ะ มาแชร์นะคะ ในเรื่องของบริษัทซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะอาโทมี่ตลิ่งชัน 168 BSR ค่ะ เบลล่าก็เลยได้ถือโอกาสตรงนี้ค่ะ มาพักที่บ้านพี่บุตรเพื่อที่จะมาแชร์ในเรื่องของบริษัทด้วย แล้วก็ถือโอกาสนะคะ พี่บุตรได้เลี้ยงฉลองงานวันเกิดให้กับเบลล่าค่ะ เบลล่ามาที่นี่หลายครั้งแล้วนะคะ ทุกคนบรรยากาศที่นี่ดีมากๆค่ะ มาแล้วรู้สึกว่ามีความสุขกายแล้วก็สุขใจ
มาทุกครั้งนะคะเบลล่าจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ สัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็สัมผัสกับดอกไม้ ชอบไปคุยกับดอกไม้ แล้วก็ไปมอบความรักให้กับธรรมชาติ relax ตัวเองมอบความสุขให้กับตัวเองนะคะ ด้วยการเต้นรำนะคะ เต้นแบบว่าไม่มีดนตรีหรอกค่ะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันมีดนตรีอยู่ในหัวใจของเราอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเต้นออกมามอบความรักนะคะ แผ่พลังงานความรักให้กับธรรมชาติที่อยู่ในบ้าน และก็บริเวณรอบๆตรงนี้ให้เขาได้รับนะคะ ความรักพลังงานที่เราสื่อออกมาผ่านการกระทำนั่นเอง
ต้องขอบคุณสถานที่แห่งนี้ที่ให้เบลล่าได้มีความสุขค่ะ ที่นี่นะคะได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสบายใจนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยติดริมคลองกับทุกคนดูดิบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตรงนู้นจะเป็นริมคลองแล้วก็เรามีโอกาสได้มาให้อาหารปลาด้วยนะคะ มาเลย
ที่นี่เป็นคลองธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครเลี้ยงปลาค่ะ ทุกท่านปลาเยอะมากๆ ทุกท่านเห็นไหมคะ จะมีปลาสวายสีทองค่ะ คล้ายๆแบบเนี่ยสีมันสวยมากแล้วก็ปลาตัวเล็กๆอะค่ะ มันน่าจะออกลูกออกหลานอะเต็มไปหมดเลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยคือเต็มไปด้วยปลานะคะ <chuckles> ดูสิแบบว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ ในการได้มาให้อาหารปลาเนาะเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะที่
แก้ผ้าล
ชาวไทยของเราเนี่ยชอบทำกันนะคะ
งไปงมเยอะกว่านี้
ไม่พี่คือเข้าใจไหมตอนเมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีแบบนี้ไงใช่
เมื่อก่อนตรงนี้จะไม่มีปลาเลยนะคะ
คือถามว่าเคยเห็นที่มันเยอะๆแน่นกว่านี้เคยเห็นไง แต่ว่าไอเนี้ยคือมันหน้าบ้านคนใช่ไหม
อืม ปกติหน้าบ้านคนไม่มีหรอกนี่มันคลองสาธารณะ
ใช่ปกติมันจะไม่มีโหมากินเลยมากินเลยเยอะแยะเลยมา
โอ้ยวันนี้วันเกิดเบลล่าด้วยเว้ยมาให้อาหารปลาที่ไหนคะ
ที่ตลิ่งชันค่ะ บ้านพี่บุญนะคะ ศูนย์อะโทมี่ตลิ่งชัน BS 168 BSR ค่ะ
และความสุขของเบลล่าอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการเก็บรูปต่างๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเบลล่าจะไปที่ไหนค่ะ ทุกที่จะต้องมีรูปถ่ายของเบลล่าที่เก็บมาเยอะมากๆ เคยเป็นไหมคะที่แบบว่าเราไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยรูปเนี่ยเป็นร้อยนะคะ แล้วเบลล่าก็เป็นประเภทนั้นค่ะ คือถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ทุกมุมทุกช็อตเบลล่าจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำค่ะ
ก็ ประทับใจนะคะ แล้วก็พี่บุตรเนี่ยจัดศูนย์ได้ดีมากๆนะคะ อาหารอิ่มอร่อยนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ นี่จะเป็นศูนย์อะโทมี่นะคะ นี่ศูนย์อะโทมี่ตลิ่งชัน 168 BSR ค่ะ ศูนย์ที่นี่จะเปิดทุกวันพฤหัสและก็วันอาทิตย์นะคะ 10 โมงถึงเที่ยงค่ะ ถ้าใครที่อยู่แถวแถวนี้แล้วอยากจะมาเรียนรู้ที่ศูนย์อะโทมี่ตลิ่งชันก็สามารถมาได้นะคะ พี่บุตรใจดีค่ะ แล้วก็ทำอาหารอร่อยด้วยบรรยากาศเป็นกันเองค่ะ ไม่เครียดแล้วก็มีความสนุกสนานด้วยค่ะ เหมือน มาเรียนรู้แล้วเราก็ได้มาพักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าบริเวณเนี่ยกว้างให้เราได้พักผ่อนอยากจะนั่งมุมไหนนะคะ เราก็สามารถนั่งได้เลยเห็นไหมคะทุกท่าน นี่บรรยากาศดีมากๆค่ะ เรามีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ และก็ตรงนี้จะเป็นมุมนี้เลยค่ะ หากมีฝันที่ชัดเจนฝันนั้นจะกลายเป็นจริงนะคะ
วันนี้เบลล่าได้รับเชิญจากพี่บุตรให้มาคุยนะคะ ในเรื่องของการแชร์บริษัทอะโทมี่ซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ เบลล่ายินดีที่จะมาพูดเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจบริษัทอะโทมี่ดียิ่งขึ้นค่ะ และก็หลังจากนั้นนะคะ
วันนี้เป็นวันเกิดของสมาชิกนะคะ ชาวอะโทมี่นะคะ ที่ศูนย์ตลิ่งชันอะโทมี่ตลิ่งชัน 168 BSR นะคะ นี่พี่บุษลินนะคะ หรือหัวหน้าศูนย์ของเรานั่นเองค่ะกำลังจัดเตรียมนะคะ เค้กผลไม้นะคะ ให้กับสมาชิกทั้งสองท่านนะคะ วันนี้ น่ารักไหมคะทุกคน นี่แค่ประเดิมก่อนนะคะ ยังมีการจัดสรรมากกว่านี้ เดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าออกมาจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่เป็นไอเดียของพี่บุตรเลยนะคะทุกคน นี่คือเค้กผลไม้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะทุกท่าน สวยไหม
ต้องขอขอบคุณเค้กผลไม้สำหรับที่พี่บุตรจัดให้ในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นไอเดียของพี่บุตรแล้วก็เป็นไอเดียของเบลล่าผสมผสานกันนะ
สุขสันต์วันเกิด to me Happy birthday to me นะคะ
คะ ได้ออกมาแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยไหมคะทุกท่านโหเบลล่าชอบมากเลยค่ะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ เราก็เข้าสู่นี่เลยค่ะ การเลี้ยงนะคะ หมูกระทะค่ะ ปิ้งย่างโดยน้องเนิร์ดแล้วก็น้องเด่นนะคะ เป็นลูกชายของพี่บุตรแล้วก็ลูกสาวของพี่นิดเป็นเจ้าของวันเกิดอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ พร้อมกับเบลล่าในวันนี้ทุกท่านคะวันนี้อิ่มหนำสำราญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าของเยอะมากค่ะ กินกันจนไม่หวาดไม่ไหวนะคะ จนต้องเก็บใส่ตู้เย็นนะคะทุกท่าน โอ้โหบอกได้เลยว่าวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ เจ้าภาพใหญ่นะพี่บุษรินนะคะ ที่จัดงานวันเกิดให้กับพวกเราทั้งสองคนนะคะ ทุกท่านคะจุดเทียนค่ะ <laughs> จุดเทียนข้างนอกมันไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าลมมันพัดแรงมากเลยค่ะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปจุดในห้องของอะโทมี่หรือว่าจุดในบ้านนั่นเองค่ะทุกท่านตามกันมาได้เลยนะคะ นี่เลยนี่เลย เราจะไปร้องเพลง Happy Birthday นะคะ ในห้องอะโทมี่กันค่ะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาร้องเพลงนะคะ ให้กับเบลล่าแล้วก็ให้กับพี่นิดนะคะ พร้อมกันเลยนะคะทุกท่านค่ะนะคะ เตรียมตัวหรือยังคะ เตรียมตัวหรือยังพร้อม 3 2 1
โอ้โหน่ารัก อันนี้ เงินไหลมาทองไหลมา เงินไหลมาทองไหลมา เงินไหลมา
หลังจากนั้นเราก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ไว้เป็นที่ระลึกค่ะว่าครั้งหนึ่งเบลล่าได้เคยมาจัดงานนะคะ วันเกิดที่ศูนย์อะโทมี่ตลิ่งชัน 168 BSR ค่ะ ตื่นเช้ามาของวันที่ 25 นะคะ เบลล่าก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ
จากการที่เบลล่าได้สวดมนต์เสร็จเบลล่าก็พาตัวเองออกมาเดินจงกรมนะคะ เบลล่าได้มีการรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วก็รดหญ้าเพื่อให้หญ้าของเราเนี่ยมีความชุ่มไปด้วยน้ำนะคะ ดินของเราก็ได้มีความชุ่มไปด้วยน้ำเช่นกัน แล้วพลังงานในตัวเราค่ะ ก็ได้สัมผัสกับพลังงานของธรรมชาติ พลังงานของดิน พลังงานของต้นไม้ใบหญ้านะคะ ทุกท่านคะ การที่เราทำแบบนี้มันจะช่วยปรับความสมดุลในร่างกายให้กับเราได้ค่ะ ก่อนกลับบ้านวันที่ 25 ค่ะ เบลล่าก็ถือโอกาสมาให้อาหารปลาอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณ 10 โมงนะคะ เราก็ฉลองนะคะ กินสุกี้กันนะคะ ก่อนกลับบ้านของเที่ยงในวันที่ 25 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้นะคะเรามาทานสุกี้กันค่ะที่ศูนย์อะโทมี่ตลิ่งชัน 168 BSR นะคะนำโดยนะคะนี่เลยค่ะไดมอนด์บุษรินพานุรัตน์นะคะ โอ้โห และตรงนี้คืออะไรคะ
ตำหลวงพระบางค่ะ
อ๋อตำหลวงพระบางนะคะ ทุกท่านดูสิโอ้โหเนี่ยน่ากินมากๆเลยค่ะ
พี่ตาคนนี้นะคะ เป็นพี่สาวที่ใจดีมากๆ ที่คอยมารับมาส่งเบลล่านะคะ ไม่แพ้พี่บุตรเลยนะคะ ที่มอบความรักและก็ความเมตตาให้กับผู้หญิงที่ชื่อเบลล่าคนนี้นะคะ เบลล่าเองนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่บุตรและก็พี่ตานะ พี่สาวทั้งสองคนของเบลล่าแบบสุดๆนะคะ แล้วก็รักทั้งสองท่านด้วย
และก่อน
กลับวันนี้นะคะ เบลล่าก็มีการเก็บภาพต่างๆ ทุกช็อตทุกมุมอีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่านี่คือความสุขนะคะของเบลล่าอย่างหนึ่ง ทุกคนต้องค้นหาความสุขของตัวเองให้เจอค่ะ แล้วก็ทำมันเถอะค่ะทำไปมันไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะหลังจากนั้นเบลล่าก็อัดคลิปวิดีโอค่ะทุกท่านนะคะ เต้นนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงในสื่อต่างๆนะคะ ก็เป็นอันจบนะคะ ทริปการท่องเที่ยวสู่โลกกว้างของเบลล่าในวันเกิดปีนี้ค่ะทุกท่านขอบคุณทุกการรับชมนะคะ